ส่วนขุนก็ทำงานของขุนจ้าแบ่งหน้าที่การทำเนาะจ้าเนาะหน้าที่ไผหน้าที่มัน นะคะบ่อยู่ กับที่จักเทียจ้าอันนี้ก็คือผู้เฒ่า คนเยอรมันนะก็เจ้าจะบ่ นั่งอยู่กับที่จักเทีย นะคะ ดอกไม้เริ่มบานเนาะ นี่ก็คือมุมโปรดหน้าบ้านของแอลนะคะเพื่อนๆถ้าแอลตื่นเช้ามากจังซี่ เตรียมอาหารเตรียมกาแฟถ้าไปกินที่ทำงานสิกับมุมโปรดของแอลนะคะต้มกาแฟเสร็จแล้วแอลก็มานั่ง ดื่มกาแฟฟังเสียงนกเบิ่งดอกไม้ที่แอลปลูกระเบียงหน้าบ้านเนาะจ้าเนาะนะคะ อันนี้ก็คือมุมโปรดของแอลอีกมุมนึงนะคะ ดอกเกราเนียนนะคะที่แอลปลูกเนาะกับสีต่างๆ จ้ะ โอเค สวนหน้าบ้านนะคะ จ้ะบรรยากาศหน้าบ้านทางบ้านแอลเนาะ ต้นสตรอเบอรี่ของแอลก็เริ่มออกดอกกลายเป็นหน่วยแล้วเนาะจ้ะนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งปีนี้แอลจะมีสตรอเบอรี่เก็บบ่เนาะอยู่ระเบียงหน้าบ้านแอล <laughs> นะคะกำลังออกดอกเลย นี่ อันนี้ก็สวยสวย ส่วนขุนก็เอ้ยมันขนาด มื้ออื่นพวกแอลก็ต้องเฮ็ดงานอีกจ้ะ Ist das nicht zu viel, Jung? โอเค ไปเข้าสวนกันจ้ามื้อนี้จ้าพอดีแอลไปซื้อกะหล่ำดอกนะคะ กะหล่ำดอก แล้วก็ไปซื้อหัวกะหล่ำมาเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเราไปปลูกนำกันนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะว่า ผักที่แอลปลูกไว้เมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วทั้งลมทั้งแดดทั้งหิมะทั้งเกล็ดน้ำแข็งลงนะคะ มันจะมีสภาพเป็นยังไงมันเกิดให้แอลบอมันจะอยู่หรือมันจะรอดนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะไปเข้าสวนกันมื้อนี้พอดีอาจจะไปปลูกต้นไม้อีกเนาะโอเคค่ะแอลมื้อนี้ครึ้มมากเลยจ้าแต่ว่าบ่ถึงกับหนาวบ่ถึงกับร้อนแต่ว่าอากาศชื้นนะคะ อากาศชื้น อากาศแบบนี้นะคะ พวกผัก พวกผลไม้พวกดอกไม้เนาะก็จะออกนะคะ เริ่มออกเริ่มแตกโตออกแล้วเนาะจ้าเนาะเริ่มจะเริ่มเติบโตนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นสนนะคะ หรือว่าเป็นยอดสนจังสี่ หรือว่ายอดดอกไม้อ่อนๆจังสี่นะคะ จะเริ่มเกิดแล้วนะคะ อันนี้คือยอดสนจ้าเพื่อนจ้านะยอดสนถ้าใหญ่จักหน่อยแล้วก็กินได้นะคะเดี๋ยวเอาจะเก็บไปใส่แกงป่า แกงป่าใส่ยอดสนแซ่บจ้าโอเค เดี๋ยวเข้ามาเบิงสวนผักกัน <laughs> ว่ามันยังรอดให้แอลบ่เนาะ เพื่อนๆจ้า อันนี้ก็คือสภาพสวนของแอลนะคะ สวนผักของแอล แอลจะปลูกใส่แปลงใหม่เนาะจ้าเนาะ แอลบ่ปลูกใส่พื้นดินนะคะ เพราะว่ามันง่ายต่อการดูแลรักษาจ้าเพื่อนๆจ้า ถ้าปลูกใส่พื้นดินจังซี่มันจะดูแลรักษาลำบากนะคะ อันนี้จะปลูกเป็น ยกพื้นจักหน่อยนะคะ ดูแลรักษาง่ายในการเอาวัชพืชออกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เอาบ่ค่อยจะมีเวลาปานใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะว่า ผักของแอลมัน ตายหรือยังจ้าเห็นปะคะ เมื่อ3-4อาทิตย์เนาะที่แอลปลูกเทื่อแรกเนาะแอลก็จะปกผ้า ใยแก้วไว้นะคะเพราะว่าผ้าใยแก้วนี่ป้องกัน เกล็ดน้ำแข็งป้องกันความเย็นได้เนาะจ้าเนาะนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าผักของแอลมันจะเป็นจังไดเนาะ สวนผักของแอลนะคะสวนผักน้อยๆของแอลนะคะ มันก็เริ่มเติบโตจ้าเพื่อนๆจ้าก็มีบางส่วนที่ตายเนาะ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าแอลซื้อมาปลูกใหม่แล้วเนาะจ้าเนาะเห็นบ่คะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะว่าผักชนิดใดที่มันตายไปเนาะแล้วก็ผักชนิดใดที่เกิดเนาะจ้าเนาะโอเค ตรงนี้ที่แอลปลูกสลัดไว้เห็นบ่คะเพื่อนๆสลัดของแอลจะเกิดแล้วเนาะสลัดแล้วก็ต้นสตรอเบอรี่นะคะ Erdbeeren เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหัวโคราบีนะคะก็ยังอยู่สภาพดีอยู่จ้าเพื่อนๆจ้าเกิด หน่วยอยู่เด้นะคะ เห็นว่าสลัดของแอลก็เริ่มออกนะ ที่แอลปลูกไว้ ว่านไว้เห็นว่าก็เริ่มออกอยู่จ้าเพื่อน นะคะส่วนนี้ก็จะเป็นโอ้ ต้น <laughs> ส่วนนี้จะเป็นใบฟันสิงโตนะคะอวบคักถึกน้ำถึกปุ๋ย ส่วนนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่เนาะปีนี้ก็คงได้กินอยู่ดอกจ้า ส่วนแปลงผักทั้งนั้นโอ้ตายหลาย ตายหลายจ้า แต่ก็มีผักอีกชนิดหลายๆชนิดที่เอาว่านไว้ก็เกิดนะคะเพื่อนๆสลัดเห็นไหมคะสลัดผักสลัดเนาะ ส่วนนั้น Grünkohl อ้าวอันนี้ Blumenkohl กะหล่ำดอกดอกกะหล่ำ <laughs> กะบ่เป็นหยังแอลซื้อมาปลูกใหม่เนาะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น Schnittlauch ชนิดเหล่าต้นหอม เดี๋ยวต้องทำความสะอาดมันแหละ ต้นหอม กำลังออกเลยค่ะ เห็นปะคะต้นหอม เนาะ โคราบีแล้วก็พวกเซลารีแล้วก็ผักกาดแก้วก็ออกเนาะเพื่อนๆเห็นปะคะ ก็ <laughs> 80%นะคะที่เกิดเนาะ 80%ที่เกิดจ้ะโอเค ส่วนห้างนี้แอลก็ ตรงนี้จะเป็น Radieschen เนาะ Radieschen ของแอลจะเกิดเลยเด้ เห็นบ่คะปีนี้แอลบ่ได้หว่านติดกันปานใด Radieschen แล้วก็ Rettich โอ้ส่วนนี้ก็จะเป็น Rote Beete นะคะ Dill ผักชีลาว Petersilie ทางนั้นก็ปลูกเนาะจ้าเนาะ เอ้าเกิดอยู่เกิดอยู่บ่ตาย แอลยังโชคดีอยู่เห็นบ่คะ อันนี้ก็เป็น Mohrrüben ต้นน้อยๆนี่น้อยๆนี่ก็เป็น หัวแครอทนะคะหัวแครอทเนาะ Mohrrüben โอเค เดี๋ยวแอลจะต้องทำความสะอาดมันแหละ ข้างนี้ก็จะเป็นผักชีหอมนะคะ ผักชีหอมเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันจะเกิดให้แอลบ่ โอ้ย <laughs> ผักชีหอมบ่เกิดเลย ก็เป็นบางส่วนนะก็เป็นบางส่วน โอ้ย เป็นบางส่วนที่เกิดนะ เลือดเท้าเบิ่งไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ นี่ เบี้ยมันกำลังเกิดเลย พอเป็นอย่างทำความสะอาดให้น้ำ เนาะโอเค ได้ยินเสียงนกบ่จ้าเพื่อนจ้าเสียงนกฮ้องนะคะ ธรรมชาติสุดๆเลยทางบ้านแอล จ้ะ สาเหตุของแอลปลูกผักอยู่ในแปลงน้อยๆจังซี่นะคะ ก็คือแอลดูแลรักษาได้สะดวกสบายจ้าเพื่อนจ้า นะคะ เห็นไหม บ่ต้องเรื่องเล่าวอีหยังหลาย นะคะ อยู่ประเทศเยอรมันนี่ก็จะเอิ้นว่า Dulzien เนาะจ้าเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือ Radieschen นะคะ Radieschen ทางบ้านแอลได้กินอยู่เด้ปีนี้ก็เด้ ง่ายๆ มีเวลาก็ลงสวน นะคะ ปกติส่วนมากถ้าวันหยุดของแอลอาจจะทำความสะอาดบ้าน ถ้ามีเวลาแอลก็จะลงสวนเลยนะจ๊ะ ช่วงนี้อากาศดี เนาะ Alles fertig?
Jo.
Aha.
Picobello. Donnerwetter, das sieht aber gut aus bei dir.
Dankeschön. Ich habe aber Glück und Unglück. Teil von meiner Pflanzen auch geblieben.
Ja.
Teil ist auch gegangen.
Ich staune.
Besser wie andersrum. Oh, schöne Sonne da.
Wunderbar. Kommt auch alles schön.
Jo.
Wunderbar. So.
เจ้านายเฮาอัพ
Bye bye.
บายบาย เบียกไผเบียกมั่นจ้าเพื่อนจ้า ไปแล้วดาวๆไปแล้วให้อาหารสัตว์เลย ส่วนนี้ก็คือหัวกระเทียมต้นกระเทียมเนาะจ้าเนาะที่แอลปลูกไว้ สลัด ตรงนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ สะดวกสบายในการทำความสะอาด นี่เลย นี่ก็สลัด ง่ายๆนะคะ โคราบีของแอล ส่วนทางนี้หัวเซเลอรี่ของแอลกะ รอดนะคะ ก็รอดชีวิตมาได้ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก หันฮ้อนจักหน่อยมันก็เกิดใหม่นะคะ เอาไว้ถ้าใส่ต้มซุปเนาะจ้าเนาะ เซเลอรี่ นี่ทำความสะอาดง่ายๆ ตายหัวหนึ่ง หัวนี้ตาย อันนี้ก็โคราบี โอเค ต้นผักลืมผัว เกิดดอก อันนี้ก็สลัด โอเค ส่วนกะหล่ำดอกของแอลนะคะ หรือว่าบลูมโคยมันตายเนาะแอลจะต้องปลูกไหม แอลจะต้องปลูกไหม เสียดาย โอ้ลูกแม่ อันเดียวคือต้น ดอกผักกาดนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ แปลงผักของแอลก็ปลูกเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะแล้วก็ทำความสะอาดแล้วเนาะ ง่ายๆนะคะ บ่ต้องใช้เวลาอีหยังมากมาย นี่เลย เห็นบ่คะ Ja?
Jetzt mache ich ein Treibholz durchziehen und ein bisschen Wasser.
อ่ะ มื้อนี้แปลงผักของแอลก็เสร็จแล้วเจ้าเพื่อนจ้าแอลนะคะทำความสะอาดแปลงผักแล้วก็ให้น้ำนะคะ ดูแลมันจักหน่อยพุ่นนะ สวยไง เกิดให้แอลได้เห็นอยู่จ้าถึงว่าอากาศมันจะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ ถ้าเฮาใส่ใจมันมันก็จะเกิดให้เฮาจ้าเพื่อนๆนะคะ นี่ก็คือความสุขของแอลอีกแบบหนึ่งเนาะ เห็นบ่ เกิดอยู่นะบ่แม่นว่ามันบ่เกิด เนาะเดี๋ยวถาเบิ่งผลิตภัณฑ์ ผลิตผลของแอลต่อไปจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ